คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกามนำเนื้อ
เจริญสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติเช้าวันนี้ <coughs> กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรัง เจ้าอาวาสวัดสาริการาม จากได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่นางสาวหัดเซาะนาแว ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ท่านเจ้าหน้าที่ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่าน 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง จักได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติ อย่างจุใจ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับขึ้น 15 ค่ำ เดือน 10 บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ จักได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติ ทุกเช้าของวันอาทิตย์เป็นประจำ สืบเนื่องว่าวันนี้ฝนตก แหมก่อนตี 5ตกพอได้ ก็เลยเข้าห้องส่ง ช้าไป3 นาที ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันพระ ขึ้น15 ค่ำเดือน 10 แล้วก็ วันพรุ่งนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 ทางชาวพุทธ ภาคใต้ เรียกว่าทำบุญวันศาสตร์ ทำบุญวันศาสตร์เนี่ยก็ ครั้งแรกเนี่ยแรม1 ค่ำ แล้วครั้งที่สอง ก็ ไปนู่นไปแรม15 ค่ำ แรม15 ค่ำเดือน 10เป็นครั้งสุดท้าย ปีนี้ที่วัดสาธิการามก็ เมื่อ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป แล้วก็ไปวัน ที่ 17 18 19 กันยายน 2568 มีมโนราเจ พร้อมด้วยคณะเนี่ยมารำถวาย บรรพชน หรือถวายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เรียกว่าต้อนรับวันศาสตร์แรกแล้วก็ส่งวันศาสตร์ที่สอง แล้วก็มารำทุกๆปี ที่วัดสาธิการาม ก็เชิญชวนญาติโยมควาย มโนราที่มีเชื้อมีอะไรต่างๆเนี่ยก็เจริญพร ไปชมไปสักการะบูชา มโนราเจพร้อมด้วยคณะเนี่ย มารำทุกๆปีเรียกว่า เข้าโรงวันพุธแล้วก็ไปออกวันศุกร์นู้นค่ำค่ำวันนี้ก็เลยถือโอกาสว่า วันเดือน10นี่วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันศาสตร์เล็ก เราก็มาทำบุญต้อนรับปู่ย่าตายายหรือบรรพชนพูดตรงๆว่าต้อนรับเปรต ที่ได้นายนิตยบาลได้ปลดปล่อย บรรพชนบรรพบุรุษ ที่เป็นเปรตก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย ก็ให้มาสู่เมืองมนุษย์ มาหาปู่ย่าตายายบิดามารดาหรือญาติพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้าน เราควรจะทำอย่างไรดีเมื่อถึงวันเดือน10เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ จัดของมีข้าวพองลา มีอาหารไปถวายพระภิกษุสามเณรตามอารามต่างๆแล้วก็มีส่วนหนึ่งเรียกว่าส่วนพิเศษ ที่หลังจาก พระทำพิธีช่วงเช้าก็ดีช่วงเพลก็ดี ก็ไปเซ่นสรวง บรรพชนหรือ ตั้งเปรต ตามหน้าวัดต่างๆนี่ที่วัดสาธิการามนี่ก็ทุกๆปี เช่นเดียวกัน อาตมาเคยไปสวดพระอภิธรรม หลายที่หลายแห่งเขามีบทสวด เป็นพิเศษเฉพาะเช่น ไปสวดงานศพนอกจากสวดพระอภิธรรมแล้วก็หลังจากนั้นเจ้าภาพก็ถวายไทยทานเสร็จ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเจ้าภาพจะได้กรวดน้ำ ควายพระสงฆ์นี่ก็อนุโมทนา ขึ้นยะถาสัพพี แล้วก็มีอีกบทหนึ่ง พระจะสวด ต่อจากสัพพีติโยแล้ว อาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตา สขาจะเม แปลเป็นภาคภาษาไทยว่าบุคคลมาระลึกถึง อุปการะอันท่านได้ทำแก่ตน ในการก่อนว่า ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้ได้ทำกิจนี้ ของเรา ผู้นี้เป็นญาติผู้นี้เป็นมิตร ผู้นี้นี่เป็นเพื่อนเราดังนี้ แปลว่าควรระลึกถึงบุคคลที่ อุปการะเราคือเลี้ยงดูเรามา เช่นเลี้ยงดูมาตั้งแต่ในท้อง จนกว่าคลอดออกมาแล้วก็เลี้ยงดูกว่าจะนู่นออกบ้านออกเรือนเนี่ย ใช้เวลาเนี่ยไม่ต่ำกว่า25ปี แต่ละ บุตรธิดาเนี่ย บางทีบุคคลเหล่านั้นเนี่ย เมื่อ โรคภัยไข้เจ็บก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยท่านก็ได้ละโลกนี้ไป คือพูดตรงๆว่าบุคคลผู้นี้เนี่ยเป็นแม่เราก็ดีเป็นพ่อเราก็ดีเนี่ยท่านได้เสียชีวิตลง เมื่อเสียชีวิตลงเนี่ยเราจะทำอย่างไร ก็บอกว่าให้ระลึกถึง อุปการะก่อน อุปการะอันท่านได้ กระทำแก่ตน ท่านได้เลี้ยงดูเรามา เลี้ยงดูเรามาเนี่ยจนเติบใหญ่ จน มีวิชาความรู้ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ จึงบุคคลผู้นี้เนี่ย ท่านได้ให้สิ่งนี้แก่เราให้ที่ดินก็ดีเลือกสวนไร่นาก็ดีแบ่งเงินแบ่งทองในธนาคารก็ดีอะไรก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเนี่ย ในบาลีบอกว่าเปตานัง เปตานังทัก ษินาทัชชาปุเพกตะมนุสรัง ก็ควรให้ทักขิณา ให้ทักขิณาทาน เพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว แปลว่าเราทุกคนเนี่ย ทักขิณาก็คือการทำบุญอุทิศทำบุญอุทิศก็มีอะไรภัตตาหาร ภัตตาหาร แล้วก็มีอย่างอื่นๆเช่น ก็มีข้าวพองข้าวลาหนมบ้าขนมซำ อะไรเหล่านี้ที่เราทำกันเป็นประจำประจำทุกๆปี เรียกว่า ถ้าหากว่าไม่ออกมาทำเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง เปรตเหล่านั้นที่ถูกปลดปล่อยมาเยี่ยมลูกหลาน ตามอารามต่างๆเพราะว่าท่านบุคคลเหล่านั้นนี่ จะมาอยู่สี่แพร่งบ้าง สามแพร่งบ้าง แล้วก็มาอยู่ที่รั้วบ้านของเราบ้าง แล้วก็มาอยู่หน้าวัด ของเราบ้าง อาจจะเข้ามาคงจะ ตามหน้าวัดตามกำแพงของญาติของโยมเนี่ย แล้วเราจะทำอย่างไรเปรตมาเยี่ยมแล้ว เปรตมาคอยอยู่ที่บ้านแล้ว ฉะนั้นในช่วงเดือน10โดยเฉพาะว่าตั้งแต่แรม1ค่ำไปจนถึงแรม15ค่ำเดือน10เนี่ย เราต้องระมัดระวัง กายของเราก็ดี วาจาของเราก็ดีใจของเราก็ดีเนี่ยแหมเดี๋ยว เปรตจะได้ยิน โอ้โห เราเนี่ยตายไปหลายปีแล้ว สมัยก่อนมันยังด่าปากจัดอย่างนี้ เราไปหลายปีแล้วก็กลับมาครั้งนี้ ก็อาจจะเป็นครั้งแรกหรือเป็นหลายครั้งแล้ว ก็ยังปากจัดเหมือนเดิมโอ้รับไม่ได้ไปวัดดีกว่า นี่ ฉะนั้นว่าเราเนี่ยควรระมัดระวังกายอย่าทุบอย่าตี อย่าสร้างอะไรให้คนคนอื่นเขาเดือดร้อน จึงก็ปิยวาจาเจรจาอ่อนหวานแล้วก็พูดกันอย่าง นุ่มนวลไม่ต้องใช้เสียงดังเกินไปเดี๋ยวเปรตจะตกใจ เดี๋ยวเปรตจะตกใจ จึงเราก็ควรระมัดระวังแล้วขับรถขับเรือขับขี่ อะไรต่างๆเนี่ยอย่านะอย่าขับเร็วนะขับช้าๆเนี่ยไปมาปลอดภัย ถ้าขับไวๆเนี่ยไปไหนไปโรงพยาบาล ขับช้าๆไปมาปลอดภัย ถ้าขับไวๆนี่ต้องไปอยู่วัด นี่ก็แสดงว่าเนี่ยถ้าไปอยู่วัดเนี่ยก็แปลว่า ไม่มีชีวิตแล้ว จึงก็อย่าประมาท ขับช้าๆไปมาปลอดภัยถ้าขับไวๆต้องไปโรงพยาบาลขับช้าๆไปมาปลอดภัยถ้าขับไวๆต้องไปอยู่วัด หัวไปหน้าหมากลับหลัง หัวไปหน้าหมากลับหลังก็ต้องระมัดระวัง หัวก็ดีหมาก็ดีเนี่ยเป็นของคู่บ้านคู่เมือง มันอยู่กับคนแล้วทุกวันเนี่ยก็มาปล่อยวัดเยอะ ปล่อยมาก ปล่อยมากเลี้ยงไม่ไหวนี่ก็ มาปล่อยไว้ที่วัด ที่จริงก็มีกฎหมายอะไรต่างๆแต่ว่าไม่กลัว วัดก็เลยถือโอกาสไม่เอาเรื่องเอาราว เดี๋ยวถ้าหากว่าเอาเรื่องเอาราวเดี๋ยวก็จะเสียชื่อเสียงนู่นนี่ แต่ว่าถ้าตัดสินใจเลี้ยงแล้วนะมันต้องเลี้ยงให้รอด เลี้ยงให้รอด ช่วยนู่นช่วยนี้ทำให้มันทำกิจของตนเนี่ย ให้มันแล้วเสร็จ จึงก็เรียกว่า เดือน10นี่ เราควรให้ทักขิณาทาน แก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว นะหิรุณนัง วาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา การร้องไห้ก็ดีการเศร้าโศกก็ดีการ รำไรรำพันก็ดี อย่างนี้เนี่ย เรียกว่าบุคคลไม่ควรทำทีเดียว แปลว่าบุคคลเนี่ยการร้องไห้ก็ดีพอถึงเวลาปู่ย่าตายายหรือญาติพี่น้องของเราเนี่ยเสียชีวิตลง ร้องห่มร้องไห้นู่นนี่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ในบทนี้บอกว่าไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์เพราะบุคคลผู้นี้เสียชีวิตไปแล้วร้องให้ตาย ร้องให้ปากฉีกปากขาดเนี่ยก็ไม่ฟื้นขึ้นแล้ว แต่ถามตัวเองว่า ทำไมตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ ทำไมเราไม่เลี้ยงดูให้ดี เพราะบุคคลผู้นี้นี่มีความสำคัญกับเราเป็นอย่างยิ่ง ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่มีอะไรก็ให้ท่านกินท่านทาน ให้อิ่มหนำสำราญ แล้วก็เราทำหน้าที่ของเราเนี่ยเป็นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราทำหน้าที่ของเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านจะตายก็ไม่เป็นไรท่านจะอยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทำหน้าที่ของลูกของหลานอะไรต่างๆของญาติ หรือของเพื่อนเนี่ยเราทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เรียกว่าการร้องไห้ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจเนี่ย เรียกว่าปริเทวนาต่างๆเนี่ย มันไม่มีประโยชน์แล้วแต่ถ้าหากว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เราช่วยเหลือเกื้อกูลให้กินอะไรเนี่ยก็ช่วยไป ตามอัตภาพตามมีตามเกิด นี้เรียกว่า นะตังเปตา นะ มะ นะมัฏฐา นะมัฏฐายะแปลว่า เพราะว่าการร้องไห้ เป็นต้นนั้น ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์ญาติทั้งหลาย ไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้ว แปลว่าการร้องไห้ร้องห่ม มันไม่เป็นประโยชน์ จึงตอนเรามีชีวิตอยู่บางทีบางครอบครัวเนี่ย แหมตอนมีชีวิตอยู่กันแหนกกันแหน ไม่กลมเกลียวไม่มีความรักความสามัคคี จึงเหล่านี้จึงเชิญชวนญาติโยมนับถือพุทธศาสนา โดยเฉพาะว่าคนภาคใต้ แต่ภาคใต้เนี่ยไปอยู่ไหนก็ตามเนี่ยพอถึงเดือน10ปั๊บเนี่ย แรม1ค่ำแรม15ค่ำเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยก็เรียกว่าต้องประกอบบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เปตาชน เปตาชนก็แปลว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เราจะได้สบายอกสบายใจในหน้าที่ของลูกของหลาน เราได้ทำภารกิจของเราเนี่ยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงขอเชิญชวน ญาติโยมที่นับถือพระพุทธศาสนาเราก็ไป บางที่บางแห่งนครศรีธรรมราชหรือหาดใหญ่ แถวพัทลุงก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเขามีการตั้งเปรตรวมกัน บางทีก็มีสิ่งของพิเศษมีเงินมีทองด้วยอะไรด้วยก็เรียกว่าใช้แบบเหมือนหมับก็เพื่อที่จะเป็นส่วนรวมส่วนกลาง แล้วก็พระสงฆ์อนุโมทนาสวดพาหุงสวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสวด พาหุง พอถึงบทขึ้นมหาการุณิโกเนี่ยพอ เข้าช่วงชยันโตตรงนี้ คนก็ฮู้ไปชิงเปรตกันไปเซ็งสิ่งของนู่นนี่ เขาบอกว่า ของเหลือที่ เขาเอาไปตั้งเปรต เอามากินเนี่ยอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็เป็นมงคลอีกด้วย จึงก็เขานิยมกันทำอย่างนั้น ฉะนั้นในโอกาส เทศกาลเดือน10เราจะได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ตามวัดวาอารามต่างๆแล้วก็ตบท้ายด้วยว่าเอวังปฏิ ถา ติยาตะโย ญาติทั้งหลาย ย่อมตั้งอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นว่าเขา บุคคลเหล่านั้นเปตาชนเนี่ย เขาในเมืองนรกในเมืองของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตได้ จึงก็ต้องอาศัยลูกอาศัยหลาน แล้วบังเอิญถ้าหากว่าเราไม่ไปล่ะ เราไม่ไปวัด แล้วทำอย่างไร อาตมาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เขา จะคอยดูว่าลูกหลานของเราเนี่ยที่คนนี้เนี่ยเรารักมากเนี่ย เขานึกถึงเราหรือเปล่า เหมือนคล้ายๆกับแทงหวยเหมือนกันเลย แทงเลข แทงเลขรางวัลที่หนึ่ง ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า แวบๆไม่ใช่ ฉะนั้นว่าเมื่อถึงโอกาสอย่างนี้เนี่ยบรรพบุรุษบรรพชน ของเราได้เคยทำมาปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรมมาเนี่ยเป็นประจำประจำทุกๆปีเนี่ย เราจะขาดตกบกพร่องเนี่ย ก็ต้องคอยปีหน้าหนู แล้วแปลกนะถ้าหากว่าพอเขาส่งปู่ย่าตายายในวันที่ 22 กันยายน 2568 ภายใน 15 วันเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะขวัญเห็นคนตายเห็นคนนู้นเห็นคนนี้ อาตมาไม่ได้หลอกนะพูดจริงนะ แล้วเที่ยวเสียอกเสียใจอย่างนู้นอย่างนี้เที่ยวมาบ่นพึมพำกับพระ บ่นทำไม บ่นทำไมเพราะว่าพระสงฆ์นี่คอยอนุโมทนา ปล่อยอนุโมทนาทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียกว่าเสกพองเสกลา พระสงฆ์นี่สวดสมโภชจากอาหารที่มันหยาบหยาบ ให้เป็นอาหารที่ประณีตยิ่งขึ้นเพราะบุคคลเหล่านั้นเนี่ยดูตัวโตท้องใหญ่ แต่ขอประทานโทษเนี่ยปากเท่ารูเข็ม แปลว่าปากเล็ก พอปากเล็กเนี่ยก็กินอาหารเนี่ยมันกินได้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย กินให้มากทานให้มากเนี่ยไม่ได้เพราะว่าปากมันเล็ก แต่ท้องหาอิ่มไม่เพราะเป็นท้องที่ใหญ่ แล้วก็ใหญ่มากๆ จึงก็ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์อยู่ ทำอย่างไรนี่อย่าให้มันเป็นเปรตตายไปแล้วอย่าให้มันเป็นเปรต ก็ต้องหมั่นให้ทาน หมั่นรักษาศีลหมั่นเจริญภาวนา บุคคลเหล่านี้โยมนะไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่โยมอย่างเดียว พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็เช่นเดียวกันเหมือนกันทุกคนทุกท่านไม่เลือกชั้นวรรณะ เรียกว่า ปฏิบัติเหมือนกัน ปฏิบัติเหมือนกันเรื่องเวรเรื่องกรรมทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนี่ เหมือนกันหมดไม่ได้ยกเว้นว่าพระสงฆ์องค์เจ้า เป็นพระครูชั้นนั้นเป็นเจ้าคุณชั้นนี้ เหมือนกันหมด ฉะนั้นก็ควรที่จะระลึกถึงทานก็ดีศีลก็ดี การเจริญภาวนาก็ดีสั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อยเหมือนน้ำฝนที่ตกลงมา จากคว้าคว้าในสู่แดนดินของเราเนี่ยมันทีละเล็กทีละน้อยหญ้าอะไรต่างๆวัชพืชต่างๆก็เขียวจะอุ่มขึ้นมา วันนี้รายการธรรมะสู่สันติก็หมดเวลายังเหลือ5 นาทีขออนุโมทนาบุญ ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบารมีธรรมคุณหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการาม ประดิษฐานอยู่ณอุโบสถวัดสาธิการามจึงดลบันดาลประทานพรให้โยมทุกคนทุกท่านจงมีความสุข ความเจริญพุทโธพุทธังโกมิตตังนะพุทธังพุทโธธัมโมธัมมัง โกมิตตังนะธัมมังธัมโมสังโฆสังฆังโกมิตตังนะสังฆังสังโฆ พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเป็นข้าวเป็นของไหลมาเทมานะชาลิติสิวลีเตระกุณังเอตังโสติลาปังภวันตุเม พุทโธโภคาลาภมาเงินเมธัมโมโภคาลาภมาเงินเมสังโฆโภคาลาภมาเงินเม ขอให้รวยยิ่งยิ่งกันไปกว่านี้นะชาลิติตลอดกาลนานเทอญ